พอหายแล้วคือเราก็ย้ายเก็บเข้ามาก็นี่ก็หายอีก ไอพี่คนรู้จักกันครับคือให้ราคาถูกดีกว่ามาโดนขโมย
ไม่เคยหายนะเรื่อง
คืนวันที่ยี่สิบสี่ครับเวลาประมาณตีสามสามสิบห้าครับก่อนจะเป็นรุ่งเช้าของวันที่ยี่สิบห้า
ครับ
ของมกราที่ผ่านมาครับ ก็เมื่อวานนี้รดน้ำต้นไม้อยู่ดีแล้วเห็นว่าเออที่วางต้นไม้มันหายไปก็เลยแบบลองเช็คดูอ่าต้นไม้เราก็หายไปประมาณแปดเก้าต้นแล้วก็เลยมาดูกล้องวงจรครับ เวลาประมาณตีสามสามสิบห้า ก็เห็นผู้หญิงคนนึงปั่นจักรยานมาจอดอยู่ข้างๆตรงนู้นครับแล้วก็เดินมาคือเขาเตรียมพร้อมมาหมดแล้วใส่แมสใส่หมวกแล้วก็กระเป๋าสะพายข้างๆหนึ่งใบครับ
ครับ อืม
แล้วเขาเข้ามาถึงเขาก็หยิบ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 ไปเลย กำลังจะเดินไปละเดินกลับวนกลับมาอีกที แล้วก็เขาก็ไปแล้วก็ปั่นจักรยานไปทางนู้นนะครับก็เลยมามาดูกล้องแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
อ๋อก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ก็ยังไม่ได้แจ้งความ
เขาเอาต้นอะไรไปอะครับ
มันเป็นจำพวกกระบองเพชรแล้วก็แคคตัสครับ
รวมมูลค่าเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าสองรอบก็รวมไปเสร็จแล้วประมาณเกือบสองพันห้าครับพี่
อืมเขาเอาไปกี่ต้นนะ
มัน รวมเป็นเสร็จนะครับ รอบแรกสามสี่ต้น รอบที่สองนี่เก้าเป็นสิบสามสิบสี่ต้นได้ครับ
อืม
ครับ
ปกติ ที่นี่เอาวางต้นไม้เนี่ยเอาวางไม่เคยหายใช่ไหมครับ
ไม่เคยครับเพิ่งมาหายครั้งนู้นแล้วก็ครั้งนี้เองครับ เพราะส่วนมากก็คือแบบซื้อมาแล้วก็ขายไปขายไปแล้วพักนี้ไม่ค่อยได้ขายไม่ค่อยได้สนใจด้วย
อืม แล้ว ทางเราเราไปแจ้งความอะไรไหมครับ
อ๋อยังไม่ได้แจ้งครับก็คือแบบถ้าไปแจ้งแล้วก็แบบเขาไม่ไม่ไม่รับแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เลยแบบไม่อยากเป็นเรื่องอะไรเยอะมากแต่เห็นแบบพวกพี่ๆที่โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพี่ๆเขาก็มาบอกว่าเออไปแจ้งความไว้ก็ดีเผื่อมีมีเจ้าทุกข์คนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จะได้แบบมีหลายๆคนเป็นเอ่อเจ้าทุกข์เยอะ เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่คิดว่าจะมาเกิดขึ้นที่ร้านเราอะเนาะ
ไม่คิดครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นแบบมีข่าวว่าออกตรงแถวเอ่อสี่แยกลำพูงอะ
อ่า ครับ
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นของเราแล้วก็ก่อนหน้านี้มันก็จะเลยร้านเราไปอีกแล้วก็ว่าเออร้านเรารอดได้ไงหลังจากนั้นสุดท้ายร้านเราก็โดนเองครับ
อืม อืมแล้วอยากจะ จะฝากเตือนอ่าผู้มีต้นไม้ไหมครับ
ก็รักษาดีๆพี่ขนาดนี้มีกล้องวงจรยังโดนนะครับ
ครับ
หายแล้วคือเราก็ย้ายเก็บเข้ามาก็มีปัญหาอีก